<coughs> กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมตะเก่ง105 TV ครับวันนี้ผมจะมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้ทุกคนไม่ใช่ครับไม่ใช่การเล่านะครับผมคุณจะแบบให้ทุกคนแบบที่อยู่ประเทศไทยทุกคนนะครับขอให้แชร์คลิปนี้ให้ทุกคนได้เผยแพร่ไปให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้ไปเยอะๆนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีเวลาแบบเยอะนะครับเพราะว่าผมจะไม่ใช้ให้มันนานไปเท่าไหร่ครับจะเข้าในเรื่องหลักเลยนะครับผมขอให้ทุกคนที่แบบชาวไทยครับไปเล่น POPCAT ใช่ไหมพี่
POPCAT POPCAT
POPCAT อะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเกมให้ครับแล้วแบบถ้าเกิดใครอยากได้ลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้ครับโอเคครับพากันไปกดเอานะครับทั้งที่ผมสนับสนุนนะครับ auto click ครับ นี่ครับ auto click กันนี้ครับ ขอให้ทุกคนแบบกดเอานะครับแบบ ให้ทีมเราแบบช่วยชาตินะครับทีมเราแบบต้องชนะครับโอเคอย่า ประเทศไทยกูต้องขึ้นไปเยอะๆเว้ยคน
ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วไอ้สัตว์ต้องกดเข้าไปดูดิ
ไม่ผมจะให้มันขึ้น
มึงเขากดอย่างนั้นมึงตายห่าพอดีมึงก็กด5 นิ้วไปเลย
โอเคกด 5นิ้วก็ได้พี่มันต้องขึ้นให้ได้เลยพี่
เปิดเสียงนี่
เดี๋ยวมันค้างเลย ทีมโทรศัพท์ค้าง เอ้ยนายโอ้ย100แล้ว
แป๊บเดียว100อย่างเงี้ย
ประเทศไทยกูต้องชนะ
ชนะไปแล้วไอ้สัตว์
นะครับทุกคนอีกอย่างนะครับเราจะกดในคอมกดในโทรศัพท์กดในโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะครับ แบบเนี่ยครับก็แบบผมจะกดให้ดูก่อนเลยนะครับกดตรงไหนก็ได้เลยนะครับตรงนี้ครับแล้วกดมั่วไปครับช่วยชาติไปครับโอเคครับประเทศไทยเราต้องชนะนะครับกดไปครับเดี๋ยว
เก่งรู้ไหมไหนสัตว์
โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดไปอีกกล้องหนึ่งก่อนครับนี่ครับทุกคนกดเข้าไปแล้วครับกดได้มั่วๆนะครับโอ้โหกดไปมั่วๆนะครับสวยไหมครับเป็นไงครับสวยไหมของผมเอง นี่ครับสวยไหมครับกดไปครับกดไปครับเนี่ยครับกดนี้ครับกดไปเรื่อยๆครับมีอีกอันนึงนะครับกดไปครับ ไปครับกดช่วยชาร์จครับตอนนี้200แล้วครับตอนนี้ครับ ช่วยชาร์จนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ทุกคนอย่าลืมไปกดช่วยกันนะครับ ประเทศไทยตอนนี้เราติดอันดับแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาอันดับให้ดูครับ สุดยอดครับ นี่แหละครับแรงพลังม้าของประเทศไทยเรา ครับกดต่อครับ เฮ้ยดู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 ทุกคนดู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  เขาบ้านกดนะครับประเทศไทยโอ้โหขึ้นไปแต้มโคตรเยอะ พลังสารของทุกคนในประเทศไทยครับใจไทยเราต้องชนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องตะเกียบ5 TV นะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมขอไปกดต่อนะครับโอเคผมขอไปกดต่อแป๊บนึงนะครับไปนะครับสวัสดีสวัสดี พี่1,000แล้วพี่
อันเดียววะ
มันมือของตะกิ่งยังพี่
เล่นภายใน1 ชั่วโมง
เฮ้ยเล่นเกมอันนี้ปะเนี่ย
เรียน
ซอยกันใช่ปะ
ปรากฏได้เท่าไหร่ละ
ไปเขาไปกดเอาขึ้นบนทุกต่อมา
ก็ใช้
ประเทศไทยได้ที่หนึ่งแล้วเนาะ
เรียนคือชาร์จแบต เรียนไปน้ำชาร์จแบตไปน้ำจนแบบโดน
นี่ครับทุกคน
ปรากฏได้เท่าไหร่ละไม่ต้องถ่ายพี่
ควรดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ปรากฏได้เท่าไหร่ละ
500 กว่า500
ซอย
ยา
ซอยกัน ดอกมึงเห็นทางหลังกูเห็นทางนี้ มาครับประเทศไทยต้องชนะ
มาข้างลุยตุด
กดไปประเทศไทยกูไม่ยอม กูไม่ยอม